ครับผม สวัสดีครับ ผมเกียงนะครับ เป็นประธานกลุ่ม เอฟ ดี Society ครับผม แล้วก็ขับใช้รถในส่วนของตัว Civic เอฟ ดี ครับผม วันนี้ผมเข้ามา service ในส่วนของเบรกอะครับ ก็คือ service ในส่วนของตัวเบรก อาร์ เอส ทู ตัวนี้ของ Runstop ครับ แล้วก็เปลี่ยนผ้าเบรกใหม่เป็นเกรด Racing นะครับ ที่จะใช้ลงสนามในการแข่งขันที่สนามพีระเซอร์กิตเดือนหน้าครับผม ใช้ในชีวิตประจำวันด้วย แล้วก็ใช้ลงสนามด้วยครับ ก็ในส่วนของ อาร์ เอส ทู นะครับ เนื่องจากตัวลูกสูบจะเป็น สี่ สูบใหญ่นะครับ สี่ pot ใหญ่ ก็ให้ความเหมือนกับว่าเวลากดมันก็จะเบรกได้ค่อนข้างเร็วค่อนข้างไวครับ แล้วก็ค่อนข้างแน่นพอสมควรนะครับผม ก็จริงๆรู้จักมานานมากแล้วครับ ก็รู้จักกับเจ้าของด้วยครับ ก็เลยมั่นใจแล้วก็ใช้ตัวในส่วนของเบรก Runstop ตั้งแต่ออกรถคันนี้มาเลย ก็ประมาณน่าจะ สิบ กว่าปีแล้วครับ